สวัสดีครับวันนี้น้องภูมิอยู่ที่ราชภัฏ
เก็บไว้กล้องหินอ่ะ
วันนี้มาเที่ยวใช่ไหมครับ
แค่นั้น
มาเล่นมาเก็บอะไรเม็ดอะไร
เม็ด
แม่กล้องหิน
เม็ดมะค่า
เป็นอะไร
ดู
มะค่าโมงโอ
เดี๋ยวไปดู
้
แกกล้อง
ทางนู้นอีกนะ
อันนี้
หิน
ครับ
เก็บก้อนหิน ก้อนหินทำไม
ดูทางนู้นสิครับรูปหัวใจ
ไหนทางนู้นรูปหัวใจ ใครเดินผ่านทางนู้นอ่ะไปเก็บเม็ดเร็วเม็ดสีดำๆ ใครเก็บได้เยอะก่อน ไหนหาเลย
อาหารหมา
เอะอาหารหมาเอะนั่นอาหารหมา เอะไม่ใช่เม็ดมะค่ามา
ว้ายอาหารหมา
อาหารหมา
จับอาหาร้
โอ เด็กน้อยหนีอาหารหมาไหนใครเก็บลูกมะค่าได้ก่อน
ไม่ได้อยู่
อ้าวเก็บมารวมกันเลยครับที่เดียวกองกันไว้เลย
เก็บสีดำอยู่ไหนอ่ะ
นะครับเดี๋ยวเราจะเก็บต้นนี้กันเอาไปเพาะ
เก็บสีดำอยู่ไหนอ่ะ
ต้น
เก็บสีดำอยู่ไหนอ่ะ
อาจจะต้น มะค่า
ไปเก็บสีดำไป
มะค่า มะค่าโมง
เก็บสีดำ
ไหนสีดำครับเม็ดสีดำเม็ดสีดำยังไงลูก
เก็บสีดำ
เม็ดสีดำ ไหนพี่ภูมิกำลังหาอยู่เม็ดสีดำ ตอนนี้อยู่ที่ราชภัฏนะครับบรรยากาศร่มรื่นดีอากาศเย็นหน่อยๆไหนครับไหน
หาสีดำ
อี อี อี
เก็บสีดำไหนอ่ะ
อี ไหนเม็ดสีดำอยู่ไหนนะ
นี่เอาไป
ไอ้เด็กน้อยวิ่ง
นี่ครับ
เก็บเอาวางไว้ตรงนี้เลยครับ
เก็บสีดำ
วางไว้เที่ยวกัน นี่พี่ภูมิได้แล้วเม็ดสีดำหนึ่งอันไหนพี่ภูมิดูสิ ดูไม่ต้องมาไปในมือปลาเนี่ย
นี่ครับ
โอเคนี่เก็บนี้มาเม็ดสีดำปลาไปเก็บแล้ว
บอก
อ้าว ไม่เป็นไรภูมิหาต่อเลยหาต่อเลยเยอะแยะเลย ใครเก็บได้มาวางไว้ในมือ โอเคเก่งมาก
อุ้ย
<laughs> เอามาวางไว้มือปลาดิลูกมา เด็กน้อยจอมเจ้าเล่ห์นะฮะ แอบจิกไปจากมือ เจอยัง <laughs> ไหนถ้าเต้นถ้าเต้นถ้าเต้นตึงตึงตึงดึงดึงถึงถ้าเต้นถ้าเต้นเจอรี่สิเมาคีล่าสัตว์เมาคี ถ้าเต้นยังไงแล้ว
ต้องเหยียบไป
<laughs>
ไปเหยียบ ไปเก็บ
เดี๋ยวให้เด็กน้อยเก็บเม็ดมะค่าก่อนแล้วกันลาคลิปก่อนลาคลิปขอเต้นด้วยขอเต้นด้วย
สีดำ ไปเก็บสีดำไปเก็บ
ยังไม่ลงคลิปเลย
ปิดคลิปก่อนปิดคลิปก่อนจะได้เก็บง่ายๆลูก
สีดำ สีดำ
เนี่ย หันหน้ามาปิดคลิปเร็ว เร็วเร็วจะขึ้นแล้ว เร็วเร็วเร็วหันหน้ามาปิดคลิปเร็ว
ทำไมปิดคลิปเร็วจัง
โอ้
เอาให้เก็บไงลูก
เอ้ย อย่าพึ่ง
อย่าพึ่งอย่าพึ่งต่ออ้าวไปหาได้ยังล่ะลูก
ยังครับ
ลงมาแล้วระวังลูกตก โอเคอึ๊บกันอีกน้อยกระโดดตบ10 ทีปุ่ม หนึ่ง สอง โอ้กระโดดตบนะอันนั้นเรียกว่านอนตบแล้วนั่งตบแล้ว บรรยากาศราชภัฏร่มรื่นนะครับ ร่มรื่นดียามเช้านะครับ
นี่ครับ
น่าวิ่งน่าเดินเล่น
มีเมล็ด มีเมล็ดครับ
ครับ
มีเมล็ดนะครับ
ไหนครับนี่เมล็ดนะครับพี่ภูมิหาเมล็ดได้นะครับ
นี่เมล็ดดำ
ครับ ไอ้เขาติดตามแล้วน้องน้องน้องมาปิดชีพให้หน่อยแล้ว น้องมาปิดชีพให้หน่อยแล้ว
ไป To and you, I'm ready for, I'm ready for, I'm ready for, and for, I'm ready for that off and in for สำหรับคลิปนี้น้องภูมิต้องจบแค่นี้ ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คลิปน้องภูมิด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ ขอไปแล้วนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs> น้องล่ะน้องล่ะ งองแงงงองแงงงองแงง